คำว่าผีบ้านผีเรือนนั้น ในความเป็นจริงแล้วก็คืออดีตมนุษย์ ที่หลังจากละโลกไปแล้วเนี่ย ได้ไปบังเกิดเป็นภูมิเทวาระดับล่าง ที่อาศัยเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์ เป็นที่อาศัยอยู่ เดี๋ยวจะพูดมันอย่างนะ
ครับ
ผีอย่าง
อ่า
ปีศาจอย่าง แต่เราก็ได้ยินรวมๆกันว่าพูดผีปีศาจ
ครับ ปี
นี่นะ นี่ มันต้องศึกษาเรียนรู้กันอีก
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพวกผีบ้านผีเรือนที่ มีกำลังบุญไม่มาก ก็จะอาศัยโครงสร้างของเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยอยู่เลย
เออ
ไม่ต้องสร้างนะ
ครับ
แต่ถ้าพวกผีบ้านผีเรือนตนไหนมีกำลังบุญที่มากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็จะมีห้องพิเศษ
นี่
ที่ต่อเติมเพิ่มออกมาจากเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์
นี่
ซึ่งส่วนที่เป็นห้องพิเศษนี้จะเป็นส่วนละเอียดที่มนุษย์มองไม่เห็น
ครับ
ถ้ามองเห็นก็ยุ่งเลย
เห็นแล้ว
<laughs> นี่เนาะ <laughs> แม้ว่าพวก ผีบ้านผีเรือนเหล่านี้จะอาศัย โครงสร้างของเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์เป็นที่อาศัยอยู่ก็ตาม แต่ถึงกระนั้นรูปแบบการตกแต่งภายในบ้าน รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ และอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆของพวกผีบ้านผีเรือน ก็จะมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเอง ที่เกิดขึ้นตามกำลังบุญของแต่ละตน
อ๋อ
โดยพวกเขาจะไม่ได้ใช้ข้าวของต่างๆร่วมกับมนุษย์เลย
เออ
นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกระมังซักผ้าเนี่ยเดี๋ยว ผัดกันยืมอ้าวไม่ใช่นะ เดี๋ยว
ก็ยืมหม้อ
<laughs> ตามทันไหม เออเดี๋ยวนะ สำหรับคำว่าเรือนหยาบ หรือบ้านของมนุษย์ที่พวกผีบ้านผีเรือนอาศัยอยู่นั้น จะมีความหมายรวมไปถึงพวกตึก ด้วย
อ๋อ
คอนโด
เออ
แฟลต
ว้าว
อพาร์ตเมนต์
โอ้
คฤหาสน์ โรงเรียน
โอ้
สุทธิธร
อ๋อ
โรงพยาบาล
อ่า
หรือแม้กระทั่งกระต๊อบและบังกะโลเป็นต้น
โอ้ โอ้
นี่นะจ๊ะ คือพูดง่ายๆว่าสิ่งก่อสร้างอะไรก็ตาม ที่มีหลังคามุงบ้าง หลังคามุงบังเนี่ย ล้วนสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของพวกผีบ้าน <laughs> ผีเรือนได้ทั้งสิ้น
โอ้
ส่วนว่าผีบ้านผีเรือนแต่ละตนจะได้อยู่สถานที่ที่มีอาณาเขต กว้างขวางมากน้อยขนาดไหนนั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญที่ผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ที่เคยสั่งสมเอาไว้สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
คือถ้าหากสั่งสมบุญเอาไว้มากก็จะได้อยู่ในสถานที่ ที่มีอาณาเขตมีอาณาเขตกว้างขวางมาก
ครับ
แต่ถ้าหากสั่งสมบุญเอาไว้น้อยก็จะได้อยู่ในสถานที่มีอาณาเขตน้อย หรือมีอาณาเขตที่ไม่กว้างขวางสักเท่าไหร่ และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผีบ้านผีเรือนแต่ละตนก็ มักจะไปบังเกิดอยู่ในสถานที่ หรือบ้านเรือนที่มีคนสัตว์สิ่งของ ที่พวกเขาคุ้นเคย ในสมัยที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เช่นเคยเป็นบ้านเดิมของตัวเองตอนเป็นมนุษย์
ครับผม
หรือเป็นบ้านของคนที่ตัวเขารักและผูกพันเป็นอย่างมาก
อืม
เช่นถ้ารักคุณแม่ก็จะไปบ้านของคุณแม่
อ่า
หรือบ้านของญาติ
ครับ
เป็นต้น
ครับ
นี่นะจ๊ะ และถ้าหากวันใดเจ้าของบ้าน ที่พวกผีบ้านผีเรือนรักและผูกพันเป็นอย่างมาก ย้ายไปอยู่ที่อื่นอ่านี่นี่นะจ๊ะ
อ้าว เออ
พวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้น ก็จะย้ายตามไปอยู่กับเจ้า <laughs> เจ้าของบ้านที่พวกเขาผูกสมัครรักใคร่ด้วย
เออ
แต่แต่แต่ แต่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะย้ายไปได้นั้น พวกเขาจะต้องขออนุญาต จากท่านเทพบุตรภูมิเทวาที่เป็นหัวหน้าเขตแห่งนั้นเสียก่อน
โอ
เออ
้
นี่ว่าย้ายสำมะโนครัวแล้ว เออ ถ้าหากวันใดเรือนหยาบหรือบ้านของมนุษย์ ที่พวกผีบ้านผี <laughs> ผีเรือนเหล่านั้นอาศัยอยู่ ถูกรื้อถอน
อ่า
หรือถูกทำลายไป
ครับ
พวก <laughs> ผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นก็จำเป็นที่จะต้อง ย้ายไปหาที่อยู่อาศัยใหม่
โอ้
เดี๋ยวผีบ้านผีเรือนกับกายสัมภเวสีมันคนละอย่างกันนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องต้องค่อยๆศึกษาไปแต่ละคำ
ครับ
แต่ละคำล้วน มีเรื่องราวทั้งสิ้นเลย
ครับ
นี่เนาะ ดีไหม
ดีครับ
พอผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นก็จำเป็นจะต้องย้ายไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ ตามกำลังแห่งบุญของผีบ้านผีเรือนแต่ละตน
ครับ
ซึ่งหัวหน้าเขตก็จะเป็นผู้ที่จัดสรรที่อยู่ใหม่ให้กับผีบ้านผีเรือนเหล่านั้น ตามความเหมาะสม
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าหากในช่วงเวลานั้น
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ <laughs> ผีบ้าน <laughs> ผีเรือนตอนนั้นจะต้องไปเกิดใหม่พอดี
อ่า
อ่านี่จ้ะ
เออ
เขาก็มีการ เกิดดับเหมือนกันเกิดตายเหมือนกันนะ
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ผีบ้านผีเรือนตนนั้นก็จะไปบังเกิดใหม่ตามกำลังแห่งบุญและบาป
ครับ
<laughs> ที่ตัวเขาได้เคยทำเอาไว้ ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ สำหรับการมาเกิดขึ้น ของพวกผีบ้านผีเรือนหรือภุมมเทวา ระดับกลางและล่างนั้น ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับการ บังเกิดขึ้นของเทวดาทั่วๆไป นั่นก็คือมีการมาเกิดขึ้นแบบโอปปาติกะ
ครับ
หรือเกิดแบบเกิดปุ๊บโตปั๊บนี่ เพียงแต่ว่าการเกิดแบบโอปปาติกะของพวกผีบ้านผีเรือนนั้นน่ะ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากพวกเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ทั่วๆไป ตรงที่ เวลาที่พวกผีบ้านผีเรือนมันเกิดขึ้น พวกเขาจะเกิดมามีรูปร่างลักษณะหน้าตาและอายุ หรือวัยที่ละม้ายคล้ายกับตอนที่พวกเขาใกล้จะเสียชีวิต
อ๋อ
แต่ถ้าหากพวกเขาเสียชีวิตในช่วงวัยเด็ก
ครับ
พวกเขาก็จะเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือนที่อยู่ในวัยเด็ก
อ๋อ
ถามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
หรือถ้าหากพวกเขาเสียชีวิตในช่วงสว
สูงวัย
หรือสูงวัย พวกเขาก็จะเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือนสวหรือ
สูงวัย
สูงวัย นี่เป็นต้นนะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างและไม่เหมือนกับการมาเกิดขึ้นของเทพบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์
ครับ
ที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นเอง ส่วนการเจริญเติบโต หรือพัฒนาการทางกายภาพ
อ๋อ
ของผีบ้านผีเรือนนั้น
ครับ
<laughs> นี่นะเขาจะเกิดตั้งศึกษาให้ดีนะ
ครับ
เผื่อใครจะไปบังเกิดตรงนี้
ครับ
<laughs> ผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ก็จะมีการเจริญเติบโต หรือมีการ <laughs> เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือลักษณะภายนอกที่คล้ายๆกับมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเกิดมาเป็นผีบ้านผีเรือน ในตอนวัยเด็ก ตามทันไหมจ๊ะ เมื่อการเวลาผ่านไป อ่าแล้วอ่าแล้วเออ ผีบ้านผีเรือนที่เป็นเด็กน้อย ก็จะเจริญเติบโต <laughs> เป็น <laughs> ผีบ้านผีเรือนวัยรุ่น โอ้ ทีนเอจนี่เนาะ <laughs> ไล่เรื่อยไปจนกระทั่งผีบ้านผีเรือนตอนนั้น <laughs> กลายเป็นผีบ้านผีเรือนสว
อ๋อสูงวัย
นี่หรือสูงวัยนั่นเองเป็นต้น นักเรียนตามทันป่ะจ๊ะเนี่ย นี่เนาะ ดีไหม
ดี
เอาอีกไหมจ๊ะ
เอาอีก
แต่ถ้าหากผีบ้านผีเรือนตนไหนอ่า เอาอีกแล้วจ๊ะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่หมู่ญาติอันเป็นที่รัก ได้ทำ แล้วก็อุทิศส่งมาให้ ผีบ้านผีเรือนตอนนั้นก็จะสามารถย้อนวัยอ่านี่นะจ๊ะ นี่ไม่ต้องไปเกาหลีนี่ เออนั่นย้อนไม่ได้นะ เออ หรือกลับคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ย้อนวัยกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อีกครั้ง ส่วนลักษณะชีวิตความเป็นอยู่ของพวกผีบ้านผีเรือน หรือพรหมเทวาระดับกลางและล่างนั้น ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีการทำมาหากิน <laughs> หรือประกอบอาชีพต่างๆเหมือนอย่างมนุษย์ <laughs> แต่ถึงกระนั้นพวกเขายังต้อง
กิน
จ้ะ <laughs> จะต้องกินต้องรับประทาน ต้องเข้าสังคม
นี่
และยังต้องพักผ่อนนอนหลับ
เออ
เหมือนอย่างมนุษย์นั่นเอง
โอ้
นี่ไง ถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้เนี่ย
ไม่รู้
เราไม่รู้หรอก นี่จ้ะ นี่ไง ไม่เพียงแต่นั้น ลักษณะอาหารของพวกผีบ้านผีเรือน ยังมีลักษณะ ที่คล้ายๆกับอาหารบนโลกมนุษย์อีกด้วย
โอ้
แต่จะต่างกันตรงที่ว่านี่นะจ๊ะ
ครับ
อาหารของพวกผีบ้านผีเรือนเมนูนั้นน่ะ จะ เป็นอาหารทิพย์
อ๋อ
ที่เกิดขึ้นตามกำลังบุญของแต่ละตน
ครับ
ดังนั้นโอชารสหรือความอร่อยอร่อยและความปราณีตของอาหารของพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตน จึงแตกต่างกันไปตามกำลังบุญนั่นเอง
โอ้
นอกจากพวกผีบ้านผีเรือน จะมีลักษณะชีวิตความเป็นอยู่หลายหลายอย่างคล้ายๆกับมนุษย์แล้ว พวกผีบ้านผีเรือนยังมีลักษณะการแบ่งเขตการปกครอง ออกเป็นส่วนๆคล้ายๆกับในเมืองมนุษย์อีกด้วย
โอ้
โดยในแต่ละเขตของการปกครองนั้นก็จะมี พมเทวาระดับไฮโซ ที่เป็นหัวหน้าเขตต่างๆเป็นผู้ดูแลพวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นอยู่
ครับ ครับ
และถ้าหากผีบ้านผีเรือนตนไหน มีความต้องการที่จะเดินทางข้ามไปยังเขตการปกครองอื่น
อืม
ผีบ้านผีเรือนตนนั้นก็จะต้องขออนุญาต
โอ้
ทางหัวหน้าเขตการปกครองของตัวเอง
ครับ
นี่ ต้องมีใบผ่านด่านนี่นะ
อ่าใช่
<laughs> และหัวหน้าเขตการปกครอง ที่ตัวเขาต้องการจะไปก่อน
ครับ
นี่จะต้องไปขอ อนุญาตหัวหน้าเขตก่อนนี่จ้ะ
ครับ
และเมื่อผีบ้านผีเรือนตอนนั้นได้รับอนุญาต จากหัวหน้าเขตการปกครองทั้งสองแล้ว
ครับ
ของที่ของที่ตัวอยู่กับของที่ตัวจะไป
ครับ
ผีบ้านผีเรือนตอนนั้นจึงจะสามารถเดินทางยังเขตการปกครองดังกล่าวได้
โอ้
นี่จ้ะ
ครับ โอ้โห
แต่โดยปกติแล้ว โดยอัธยาศัยแล้วพวกผีบ้านผีเรือนก็มักจะไม่ค่อยชอบเดินทางไปไหน เพราะชอบที่จะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน สมดังชื่อที่พวกเขาได้รับว่าผีบ้าน ถูกต้องจากผีบ้านผีเรือนนั่นเอง
โอ
โอ้้ นี่ก็ลักษณะคร่าวๆเลยจ้ะ ส่วนลักษณะความเชื่อ ของพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตนนั้น
โอ้
อืมอ๋อนี่มาถึงเราเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแล้วจ้ะ
โอ้
ก็จะมีความแตกต่างหลากหลายกันไปคล้ายๆกับพวกมนุษย์
ครับ
นี่ เช่นบางพวกก็นับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
บางพวกก็นับถือศาสนาอื่นหรือเทวนิยม
ครับ
หรือบางพวกก็ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย
โอ้
เป็นต้น
ครับ
นี่นะจ๊ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตน ก็มักจะนับถือลัทธิความเชื่อแบบเดิม หรือแบบเดียวกันกับในสมัยที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
แต่ก็มีพวกผีบ้านผีเรือนบางส่วน ที่พอการเวลาผ่านไป ความเชื่อของพวกเขาก็ ค่อยๆซึมซับและแปรเปลี่ยนไปตามความเชื่อของมนุษย์
อ่า
ที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นๆคือมนุษย์ก็มีอิทธิพลกับผี
เออ เออ
ซึ่ง ตรงข้ามกันผีก็มีอิทธิพลต่อ
มนุษย์
มนุษย์นี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วแต่ใครจะมี นี่ ใครจะแรงกว่ากัน
ครับ
เออใครจะสร้างแรงบันดาลใจได้มากกว่ากัน
ครับผม
นี่นะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างแรงบันดาลใจให้ นี่นะ
ผีบ้านผีเรือน
เออ ถึงจะถูกหลัก
ใช่ครับ
นี่เนาะ พูดง่ายๆไปอยู่ใกล้คนเช่นไรก็มักจะเป็นคนเช่นนั้น
อ๋อ
นี่ นี่ผีอยู่ใกล้คนเช่นไร ผีก็มักจะเป็นเช่นนั้น นี่เนาะ <laughs> ดีไหม
ดีครับ
แต่ไม่ว่าพวกผีบ้านผีเรือนแต่ละตนจะนับถือลัทธิความเชื่ออะไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยบุญด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
ซึ่งบุญนี่มาหล่อเลี้ยงชีวิตหลังความตายของพวกผีบ้านผีเรือนนั้นก็คือ บุญที่ผีบ้านผีเรือนแต่ละตนได้เคยสั่งสมเอาไว้ในสมัยที่ ยังมีชีวิตอยู่เป็นหลัก สมัยตอนเป็นมนุษย์นะจ๊ะ และบุญที่หมู่ญาติอันเป็นที่รักได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งมาให้พวกเขา รวมไปถึงบุญที่พวกเขาได้อนุโมทนาบุญกับมนุษย์ที่ทำความดี
อ๋อ
เช่นทำบุญใส่บาตรถวายกันสังฆทาน นี่นะจ๊ะโปรยดาวรวยเป็นต้นอ้าว <laughs> นี่เนาะ นอกจากบุญต่างๆนั้นที่ได้กล่าวไปแล้วจะหล่อเลี้ยงชีวิตของผีบ้านผีเรือนให้มีความสุขความสบายในปรโลกแล้ว ก็ยังมีบุญพิเศษอีกบุญหนึ่ง ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตของ ผีบ้านผีเรือนได้นั้นก็คือ อยากฟังกันไหมจ๊ะ
อยากฟังครับ
บุญที่เกิดจากการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ที่อาศัยอยู่
อ๋อ
ภายในบ้านให้รอดพ้นจากอันตราย
สาธุ
และให้มีโอกาสในการสั่งสมบุญสร้างความดีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง
สาธุ
เพราะฉะนั้นใครไปเป็นผีบ้านผีเรือนก็ต้องศึกษาตรงนี้ไว้นะ
ต้องไปทำหน้าที่รปภ
แต่ก็ไม่ใช่ว่า ผีบ้านผีเรือนทุกๆตนจะมาคอย ปกป้องคุ้มครองเจ้าของบ้าน หรือคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้น เสมอไปนะจ๊ะ
ครับ
และการที่ผีบ้านผีเรือนแต่ละตนจะเกิดอารมณ์ อยากที่จะมาดูแลคนภายในบ้านหรือไม่นั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายๆประการ
ครับ
นี่เห็นไหมจ๊ะ อาทิเช่น ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเขต
อ่า
นี่นะพอเขตนี่ให้มา
โอเค
ให้มาคอยปกป้องดูแลเจ้าของบ้านหลังนั้น หรือมีความผูกพัน กับคนภายในบ้านหลังนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
เช่นเคยเป็นแม่เป็นลูกกันบ้างหรือเป็นญาติกันมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นนี่นะจ๊ะ
ครับ
มีความผูกพันเนาะ และนอกจากเหตุปัจจัยดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็ยังมีเหตุปัจจัยที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ถ้าหากเจ้าของบ้านหลังไหนเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบสร้างบุญสร้างกุศล ไหนๆเจ้าของบ้านหลังไหน ชอบสร้างบุญสร้างกุศลบ้างจ๊ะ อ๋องั้นมีโอกาสนะ พวกผีบ้านผีเรือนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นๆก็จะเกิดความปรารถนา อยากที่จะมาปกป้อง คุ้มครองเจ้าของบ้านหลังนั้นๆที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะพวกเขาอยากที่จะมี ส่วนร่วมในบุญกับเจ้าของบ้านหลังนั้นไปด้วย
ครับ
และที่พวกเรามักจะได้ยินกันบ่อยๆว่าคนดี
ที่
ใช่ใช่นั่นเองเนาะ
อ๋อ
โอ้ โอ้ชักจะไปกันใหญ่แล้ว
ไปต่อครับ
และเมื่อพวกผีบ้านผีเรือน ได้มาปกป้องคุ้มครองและอยู่ใกล้ๆของบ้านที่มีจิตใจดี ชอบสร้างบุญสร้างกุศล และมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต ตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว พวกเขาก็จะได้ซึมซับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องบุญเรื่องกุศล จากเจ้าของบ้านหลังนั้นไปด้วย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งสมบุญหรือการอนุโมทนาบุญเป็นต้น ไปเรียนรู้ตอนตายไปแล้วเนาะ
ครับ
เรื่องผีๆนี่เราเคยออกมาสมัยก่อนแต่เป็นในแนวกว้างนะ
ครับ
ยังไม่ใช่แนวลึก
ครับ
นี่เนาะ อันนี้ก็ลึกนิดหน่อย
ครับ
คืออยู่ในระดับเดินในน้ำตื้นๆยังชื่นใจ ยังไม่ถึงกับลึกมากกระทั่งระดับลึกซึ้ง
ครับ
นี่นะ
ครับ
เมื่อพวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศลมากขึ้นแล้ว พวกเขาก็จะคอยอนุโมทนาบุญกับคนที่ทำความดี ด้วยใจที่ปลื้มปีติเบิกบานใจอยู่เสมอเสมอ ซึ่งจะส่งผลทำให้บุญในตัวของพวกเขาเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ และเมื่อบุญในตัวของพวกผีบ้านผีเรือนเหล่านั้นมีปริมาณที่มากเข้ามากเข้า มากเข้า ในที่สุดพวกเขาก็จะได้ไปบังเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีและละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับผีบ้านผีเรือนนั้นก็ยังมีรายละเอียดที่น่าศึกษาอีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียว แต่เนื่องจากเรามีเวลาจำกัด กล่าวพอสังเขปท่านนี้กันไปก่อน จากเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องผีผีบ้านผีเรือนนี่ ที่พวกเราได้รับฟังกันไปแล้วนั้น ก็สอนให้พวกเราได้รู้ว่า แม้ว่าการกระทำบางอย่างเนี่ย มนุษย์ด้วยกันจะมองไม่เห็น แต่ผีสางเทวดาย่อมมองเห็น เพราะพวกเขาก็อยู่ไม่ได้ไกลจากตัวของเราเลย และที่สำคัญพวกมนุษย์ที่ไหว้ผี จะได้หันกลับมาทบทวนกันใหม่ เพราะในความเป็นจริงแล้วเราควรจะให้ผีไหว้เรามากกว่า เนื่องจากว่า เรายังมีโอกาสสั่งสมบุญและสร้างความดีได้มากกว่าผีผี นั่นเองเนี่ยจ้ะ นี่ ผีก็มีเรื่องผีผีนะแตกต่างกันไปเยอะแยะเหมือนคนนี่แหละ คนก็มีความแตกต่างกันเยอะนะแต่ใช้คำว่าคนเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เหมือนกัน นะทั้งเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีภาษาความเชื่ออะไรสารพัดเยอะแยะ นี่นะจ๊ะ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติก็แตกต่างกันไป นี่นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะ คนยังไม่เหมือนกันเลย ผีเหมือนกันเหมือนคำว่าเทวดา อ่ะ ก็เทวดา คำเดียวเนี่ยนะแต่ก็แตกต่างกันมีเยอะแยะทั้งขนาดเลย มีนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ?